บล็อกสี่หุ่นนะคะ
แบตหนึ่งก้อนนะใช้ได้ถึงสามร้อยห้าสิบครั้งนะในการถอดน็อต
สามร้อยห้าสิบครั้ง
ยี่สิบสองมิล
ยี่สิบสองมิล
สวัสดีครับครับผมแฮมจากเพจ
สวัสดีค่ะ
Puma Thailand ครับ
ปาค่ะจากเพจพูม่าไทยแลนด์เหมือนกันสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับพี่ปาวันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับเป็นตัวท็อปอีกตัวห่นึ่งของแบรนด์
ใช
Puma Power Tool นะครับตัวนี้เป็นรุ่น
ใช่ค่ะ
พี เอ็ม สองสามสาม บี แอล นะครับเป็นบล็อกกระแทกไร้สายนะครับไร้แปรงถ่านนะฮะอ่าเป็นรุ่นสี่หุน
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับ โอเคแพ็กเกจนะครับรูปลักษณ์สวยงามนะครับกล่องสีน้ำเงินเอกลักษณ์เฉพาะของทาง Puma อยู่แล้วนะครับกล่องนะครับเป็นแบบ
ใช่
บี เอ็ม ซี Pack
ถูก
บี เอ็ม ซี Pack ก็คือสามารถเคลื่อนย้ายนะครับได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วก็ แข็งแรงต่างหากด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูของในกล่องกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่ปาอ่า
โอเคได้ค่ะ มาเปิดกล่องดูกันเลย
ครับ
ภายในกล่องนะคะก็จะมีนี่เลยตัวเครื่องมือ
อ่ะแน่นอน
บล็อกของเรา
นะครับพระเอกนะจ๊ะ
พร้อมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะคะอีกหนึ่งก้อน
หนึ่งก้อนนะครับ
แล้วก็จะเป็นแบตเตอรี่ charger หนึ่งตัว
โอเค
คู่มือนะคะคู่มือก็จะเป็นสองภาษาเลยมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย
โอเค
พร้อมกับใบรับประกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องมือกันก่อนเลย
โอเคลุย
ดูกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยนะคะจะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีน้ำเงินซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของพูม่าอยู่แล้วพร้อมกับปั๊มนูนโลโก้สีขาวอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
ส่วนตัวที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้เนี่ยอย่างสวิตช์แล้วก็ตัวปรับซ้ายขวาแบตเตอรี่ตรงนี้จะออกแบบเป็นสีเหลืองง่ายในการมองเห็นนะคะ
อ่าครับผม ครับ
แล้วก็นี่ด้ามจับที่มียางมี soft grip เนาะสามารถทำให้จับกระชับมือไม่ลื่นเวลาใช้งานส่วนหัวนะคะจะเป็นสีดำด้านเลยเป็นอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบาทนแล้วก็กระจายความร้อนได้ดี
อ่าแน่นอนครับ ครับ ทน แน่นอนครับผม
อ่ะ ตัวมอเตอร์ตรงนี้เนี่ยจะเป็น brushless motor
อ่า
อ่าตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระดับได้สูงสุดถึงสามระดับคือหนึ่ง
ปุ่มแรกเป็นสองร้อยสามสิบนิวตันเมตรอ่า
ใช่ระดับแรกอ่าสองร้อยสามสิบ
ครับ
พอมาถึงระดับที่สองก็จะสูงสุดสองร้อยแปดสิบนิวตันเมตรนะคะ
ครับ
แล้วก็ระดับที่สามสูงสุดสามร้อยสามสิบนิวตันเมตรรอบการทำงานนะคะจะอยู่ที่
อืม
สองพันแปดร้อย รอบนะคะ
โอ้
ตัว beat per minute นะคะจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย ครั้งต่อนาทีเลยซึ่งก็ถือว่าสูงมากกระแทกเร็วมาก
ครับ เร็วแรงรอบจัดมากเลยนะครับตัวนี้โอเคพี่ปาและแบตหนึ่งก้อนเนี่ยปกติมันใช้งานได้นานไหมฮะ
โอเค ใช่ แบตหนึ่งก้อนนะคะขันและถอดสกรูน็อตขนาด
อืม
ยี่สิบสอง มิลเนี่ย
อืม
ได้ สามร้อยห้าสิบ ครั้งส่วนต่อมานะคะที่บอกว่าเป็น Double Protection
Protection
Double Protection ตัวนี้เนี่ยมีทั้งตัวสินค้าและตัวแบตเตอรี่
ครับ
คือตัวเครื่องและตัวแบตนะคะโดยจะทำงานเมื่อเครื่องเนี่ยทำงานที่มีโหลดจัดเกินไปเนี่ยมันจะตัดทันที
อืม อารมณ์เหมือนแบบ safety first อะไรอย่างงี้ป่ะอ๋
ใช่ เพื่อป้องกันให้เครื่องเนี่ยมันสามารถมีอายุการใช้งานได้ยาวนาน
อ เอานานมากขึ้น
ไม่ให้ทำงานหนักเกินไปแล้วก็สำหรับตัวแบตเตอรี่นะคะตัวนี้ก็จะเป็นลิเธียมไอออน
ครับ
อ่า ความจุ สี่ แอมป์อาวนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังมี protection ตรงนี้
มียางใช่ไหมพี่ปา
มียาง
เวลา
คือสำหรับการกระแทกเวลาที่แบตตกอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันจะ
อ่า มันก็จะช่วย save
ซับเบื้องต้นอ่าโอ้
ช่วย save แบตเราไว้
รบกวนกดขอฟังเสียงการใช้งานนิดนึงก็เป็นยังไงนะฮะ
อ่าฟังเสียงเนาะเดี๋ยวเรามาไล่ทีละระดับกันนะคะเริ่มกันที่แบบระดับหนึ่งก่อน
ครับ
นี่ระดับหนึ่ง
อ่า
เสียงก็จะ soft ๆเพราะว่ามันมีแบบ
โฟล
soft start ด้วยนะ อ่า ต่อมาเป็นระดับสองนะคะเดี๋ยวมาดูกัน
อ่าระดับสองนะฮะ
อ่า มันจะแรงขึ้นมาหน่อย
อื
เสียงแรงขึ้นมาหน่อย
มครับ
อ่า แล้วก็ระดับสามสูงสุด นี่แรงแบบนี้เลย
โอ้โห
อ่า นี่เป็นข้อดีของเจ้า อ่า Impact Wrench ตัวนี้ที่เป็น brushless ค่ะ
ที่สำคัญไอ้บล็อกไร้สายตัวนี้พี่ปาเหมาะกับใครครับ
อืม บล็อกไร้สายตัวนี้มันเหมาะกับงาน
อืม
automotive หรือพวกงานอู่
อ่ามันชัดเจนของมันอยู่แล้ว
อ่า มันชัดเจนเลย
นะครับ
คือมันเอาไว้ถอดล้อถอดอะไรเงี้ย
อืม
คือความสะดวกก็คือมันแบบพกพาง่ายอ่ะ
ไปตรงไหนก็ได้จะไปแบบซ่อกไหนก็สบายไม่ต้องลากสายมาให้แบบ
ใช ถูกต้อง
ลังนะครับอ่ามันชัดเจนของมันอยู่แล้วแหละ
ถูกต้อง ใช่ค่ะอันนี้คือข้อดีของเจ้าตัวนี้เลย
นะฮะ โอเคทางนั้นผมก็ขอฝากนะครับบล็อกไร้สายสี่หุ่นตัวนี้นะครับรุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สอง สาม สาม บี แอล ไว้ด้วยแล้วก็จะมี label นะครับตรงนี้จะมีเลข serial number ตรงนี้นะครับสามารถเอาไปกรอกในแอปพลิเคชันทีมนะเพื่อรับประกันหนึ่งปีนะครับแล้วในแอปพลิเคชันทีมเนี่ยยังมีกิจกรรมมากมายร่วมสนุกกันเผื่อมีของเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคุณติดมือไปด้วย
ค่ะ
นะครับ